สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind คืนนี้เมย์อยากชวนคุณสำรวจแนวคิดที่เรียบง่ายแล้วก็ทรงพลังค่ะ คือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับจังหวะธรรมชาติของชีวิต แทนที่จะฝืนหรือว่าต่อต้านมัน โลกในปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่มักสอนให้เราเชื่อว่าชีวิตเป็นเส้นตรงที่พุ่งขึ้นไปข้างหน้าไม่หยุด เป็นกราฟที่ควรเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันลดลง เราถูกสอนให้ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ให้มีประสิทธิภาพตลอดเวลา ให้มีพลังงานที่ไม่มีวันหมด แต่ถ้าเราลองมองไปรอบๆตัว เราจะเห็นว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนมีวงจร ดวงอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ตก ดวงจันทร์เต็มดวง แล้วก็หายไป ฤดูกาลก็หมุนเวียนจากร้อนเป็นหนาว แล้วก็กลับมาร้อนอีกครั้ง ต้นไม้ก็ผลิดอกออกผล แล้วก็ทิ้งใบ พักตัวในฤดูหนาว ก่อนจะกลับมาเบ่งบานใหม่เมื่อถึงเวลา ร่างกายและจิตใจของเราก็เช่นกันค่ะ มีจังหวะการตื่นตัวและการพักผ่อน มีช่วงเวลาของความคิดสร้างสรรค์ และช่วงเวลาของการฟูมฟักมีวงจรพลังงานที่ขึ้นและลงตามธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ในค่ำคืนนี้เมย์อยากชวนคุณสำรวจวิธีที่เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะเคารพวงจรเหล่านี้ ไม่ใช่มองว่ามันเป็นอุปสรรค แต่เป็นปัญญาที่จะนำทางเราไปสู่ชีวิตที่สมดุลและก็ยั่งยืนมากขึ้น ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองนึกย้อนไปถึงชีวิตของคุณที่ผ่านๆมาดูค่ะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่ามีบางช่วงเวลาที่คุณรู้สึกกระปี้กระเป๋า ความคิดแล่นไว แก้ปัญหาได้อย่างง่ายดาย แต่มีบางช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนสมองติดหล่ม การตัดสินใจดูเป็นเรื่องยาก และแม้แต่งานง่ายๆ ก็ดูเหมือนจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ นั่นก็เป็นเพราะร่างกายและจิตใจของคุณมีวงจรธรรมชาติของมัน เคยสังเกตไหมคะว่าบางวันคุณตื่นมาแล้วก็รู้สึกเต็มไปด้วยพลังงานสร้างสรรค์ อยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่ อยากแก้ปัญหาที่ค้างคาใจ แต่บางวันคุณกลับรู้สึกอยากจดจ่อกับรายละเอียด อยากจัดระเบียบสิ่งที่มีอยู่ หรือบางวันคุณแค่อยากพัก แล้วก็ใคร่ครวญถึงสิ่งที่ผ่านมา นี่คือวงจรพลังงานที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา และมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย มันเป็นธรรมชาติของเราค่ะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมายที่แสดงให้เห็นว่าสมองของเรามีช่วงเวลาที่ทำงานได้ดีที่สุดประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็ต้องการการพักสั้นๆ และนี่เป็นเพียงหนึ่งในวงจรมากมายที่ทำงานอยู่ในตัวเรา ผู้หญิงมีวงจรฮอร์โมนประจำเดือนที่ส่งผลต่อพลังงานและความรู้สึก และแม้แต่ผู้ชายก็มีวงจรฮอร์โมนเช่นกัน แม้จะไม่ชัดเจนเท่าผู้หญิง แต่เราทุกคนก็มีวงจรอารมณ์ วงจรความคิดสร้างสรรค์ และวงจรแรงจูงใจที่ขึ้นลงตามธรรมชาติการเคารพวงจรเริ่มต้นจากการยอมรับว่าเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ในสภาวะเดียวตลอดเวลา เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้มีพลังงานเต็มเปี่ยมทุกนาที ทุกชั่วโมง หรือทุกวัน และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ แล้วเราจะทำงานร่วมกับวงจรเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะเคารพจังหวะธรรมชาติของเรา โดยไม่ถูกมองว่าขี้เกียจหรือไม่ทุ่มเทได้อย่างไร เคล็ดลับอยู่ที่การสังเกตและการปรับตัวค่ะ การรู้จักร่างกายและจิตใจของตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วออกแบบชีวิตและงานให้สอดคล้องกับจังหวะนั้น แทนที่จะฝืนตัวเองให้เข้ากับตารางเวลาที่คนอื่นกำหนด ลองนึกถึงชาวนาดูสิคะ พวกเขาไม่ได้พยายามปลูกข้าวในฤดูหนาว พวกเขาไม่ได้เก็บเกี่ยวเมื่อเมล็ดข้าวยังอ่อน พวกเขาทำงานร่วมกับฤดูกาล เพาะปลูกในช่วงเวลาที่เหมาะสม และรอคอยอย่างอดทนในช่วงเวลาที่ต้องรอ ชีวิตของเราก็เช่นกัน มีบางช่วงเวลาที่เหมาะกับการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ บางช่วงเวลาก็เหมาะกับการลงมือทำอย่างจริงจัง บางช่วงเวลาก็เหมาะกับการประเมินผล และบางช่วงเวลาก็เหมาะกับการพักผ่อนและก็ฟื้นฟู มีนักวิจัยด้านประสิทธิภาพการทำงานยังพบว่าคนที่ทำงาน ห้าสิบสอง นาที แล้วพัก สิบเจ็ด นาที มีประสิทธิภาพการทำงานสูงกว่าคนที่พยายามทำงานติดต่อกันเป็นเวลานานๆและนักเขียนชื่อดังหลายคนมีช่วงเวลาเฉพาะที่พวกเขาจะเขียนหนังสือ เพราะพวกเขารู้ว่าความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองจะมาเยือนในช่วงเวลาใด และนี่คือการทำงานร่วมกับวงจรชีวิตแทนที่จะต่อสู้กับมัน ส่วนที่ยากที่สุดของการเคารพวงจร ไม่ใช่การยอมรับช่วงเวลาแห่งการเติบโตและความรุ่งเรือง แต่เป็นการยอมรับช่วงเวลาของการถอยกลับ การพักฟื้น และบางครั้งก็สูญเสีย โลกของเราไม่ค่อยให้คุณค่ากับการถอยหลัง มักมองว่ามันเป็นความล้มเหลว เป็นการยอมแพ้ แต่ในธรรมชาติ การถอยกลับเป็นส่วนสำคัญของวงจรชีวิต เป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู และการเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตครั้งใหม่ ในโลกธุรกิจ มีแนวคิดที่น่าสนใจเรียกว่าการถอยเพื่อก้าว บางครั้งบริษัทต้องลดขนาด หรือถอนตัวจากตลาดบางแห่งเพื่อเตรียมทรัพยากรและพลังงานสำหรับโอกาสที่ดีกว่าในอนาคต ชีวิตส่วนตัวของเราก็เช่นกัน มีบางช่วงเวลาที่เราต้องถอยออกมาจากสังคม ลดภาระหน้าที่ลง หรือแม้กระทั่งล้มเลิกโปรเจกต์บางอย่าง ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอหรือขี้เกียจ แต่เพราะเราเคารพจังหวะของตัวเอง และรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่เราต้องการเพื่อฟื้นฟูและเติมเต็ม การยอมรับช่วงเวลาของการถอยกลับ เป็นเรื่องของปัญญา ไม่ใช่ความอ่อนแอ มันต้องการความกล้าหาญที่จะพูดว่า ฉันต้องการพัก ฉันต้องการความช่วยเหลือ หรือฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในตอนนี้ ตัวอย่างที่สวยงามของการเคารพวงจรคือ การปลูกพืชแบบหมุนเวียน ชาวนาที่ฉลาดรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถปลูกพืชชนิดเดียวกันในที่ดินเดียวกันปีแล้วปีเล่า พวกเขาต้องปล่อยให้ที่ดินได้พักบ้าง ต้องเปลี่ยนชนิดของพืชที่ปลูก เพื่อให้ดินฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของเราก็เช่นกัน เราไม่สามารถใช้พลังงานของเราในรูปแบบเดียวกันตลอดเวลา เราต้องรู้จักสลับระหว่างการให้และการรับ การทำงานและการพักผ่อน การสร้างและการทำลาย การเติบโตและการถอยกลับ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ และรู้สึกว่าแนวคิดนี้สัมผัสบางส่วนในหัวใจของคุณ นี่คือก้าวเล็กๆที่คุณอาจจะลองทำเพื่อเริ่มต้นเคารพวงจรของตัวเองค่ะ หนึ่ง ลองสังเกตร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณเป็นเวลาสองสัปดาห์ จดบันทึกว่าช่วงเวลาไหนของวันและสัปดาห์ที่คุณรู้สึกมีพลังมากที่สุด ช่วงเวลาไหนที่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า คุณอาจเห็นรูปแบบบางอย่างเริ่มปรากฏ สอง ลองจัดตารางชีวิตและการทำงานของคุณใหม่ ให้สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติของคุณมากขึ้น วางแผนให้งานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรือพลังงานสูง อยู่ในช่วงเวลาที่คุณมีพลังงานมากที่สุด และงานที่เป็นกิจวัตร หรือต้องการความละเอียดอยู่ในช่วงเวลาอื่น สาม ฝึกรับรู้สัญญาณเตือนของร่างกายและจิตใจ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด หรือไม่มีสมาธิ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณต้องการการพักผ่อน อย่าเพิกเฉย หรือกดข่มสัญญาณเหล่านั้น แต่ให้ตอบสนองด้วยความเคารพ และ สี่ ลองทบทวนว่าในชีวิตของคุณมีช่วงเวลาไหนบ้าง ที่คุณขัดขืนกับวงจรธรรมชาติของตัวเอง และผลลัพธ์เป็นอย่างไร เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น และอย่ากลัวที่จะทำแตกต่างในครั้งต่อไป ในโลกที่ไม่เคยหยุดพัก ในสังคมที่ชื่นชมการทำงานหนักอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การเคารพวงจรธรรมชาติของตัวเอง อาจเป็นเหมือนการปฏิวัติเงียบๆ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำงานหนัก ไม่ทุ่มเท หรือไม่พยายาม แต่หมายความว่าเรารู้จังหวะของการทุ่มเท และการฟื้นฟู เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง และเมื่อไหร่ควรชะลอ เหมือนที่นักปราชญ์โบราณกล่าวไว้ มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีเวลาสำหรับทุกจุดประสงค์ มีเวลาสำหรับการหว่าน และมีเวลาสำหรับการเก็บเกี่ยว มีเวลาสำหรับการทำงาน และมีเวลาสำหรับการพักผ่อน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเคารพวงจรเหล่านี้ เราจะพบว่าชีวิตไม่ได้เป็นการต่อสู้อีกต่อไป แต่เป็นการเต้นรำกับจังหวะของธรรมชาติ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในค่ำคืนนี้ เมย์หวังว่าแนวคิดเรื่องของการเคารพวงจรนี้ จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่เมตตามากขึ้นกับร่างกายและจิตใจของตัวเอง พบกันใหม่ตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ